The winners of the Emirates FA Cup, Manchester City!
ครับตอนนี้ครับจบเกมนะครับบรรยากาศที่เวมบลีย์นะครับหลังผมนี่ก็แฟนแมนซิตี้ครับฉลองนะครับแชมป์นะครับวันนี้นะครับเอฟเอคัพนะครับเอาชนะมาดริด2-1นะครับ นี่ครับหลังผมนี่คือเป็นบรรยากาศของแฟนแมนซิตี้ล้วนๆครับแล้วก็นักเตะนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชก็อยู่ในสนามตอนนี้ครับร่วมฉลองกับแฟนบอลนะครับตอนนี้ ในรูปเกมโดยรวมเนี่ยนะครับแต่ว่าแมนซิตี้ ดีกว่าครับแน่นอนครับครองบอลเยอะกว่ามีโอกาสเยอะกว่า
Time for the
การเสียประตูเร็วของแมนยูนะครับตั้งแต่3วินาทีแรกนะครับ
and post-match medal presentation.
ซึ่งเป็นประตูที่รู้สึกในสายของเอฟครับเนี่ยมันก็ส่ง ผลพวกเขาเหมือนกัน
Presenting the medals and trophy today,
พวกเขาตีเสมอได้จากลูกจุดโทษนะ
President of the FA, His Royal Highness the Prince of Wales.
ครับ แต่ ว่าพอ ตีเสมอได้แล้วเนี่ยพวกเขาก็กลับมารับอีกครั้งนะครับก็ครึ่งหลังบอลก็เหมือน
The medals of the match officials and runners-up
กับ ในช่วงต้นครึ่งแรกคือรับเยอะ
placed in the royal box by Chief Deputy Officer,
จนที่สุดก็ โดนแมนซิตี้ ยิงลูกสองนะครับ จากอิลคายกูโด
Physical Training Instructor Mark Feely.
กันนะครับวันนี้กูโดกันยิงคนเดียว2ลูกนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเด็ดของแมน ซิตี้เหมือน
And collecting their medals now are match officials
เดิม ต้อง พูดในภาพ
Tierney,
รวมอีกอย่างหนึ่งว่า2 ประตูที่
Assistant Neil Davis
แมนซิตี้ทำได้นะครับ คำถาม คือ
Fourth official Peter Nicks,
ดิกอา ควรจะเซฟได้ไหมนะครับอย่างว่าสักลูกหนึ่งนะครับ
Reserve Assistant Adrian Collins.
นี่เป็นปัญหาคำถามที่แฟนบอลคงต้องเถียงกันแล้วก็เทนฮาก นะครับก็ต้องมาคิดกับซัมเมอร์นี้ว่า ตำแหน่งนายทวารเนี่ยนะครับเขาควรจะเปลี่ยนใหม่ไหมนะครับว่าเดกอาเนี่ยก็มีลูกผิดพลาดนะครับให้เห็น โดยต่อเนื่องนะครับ อาจจะมีเกมเซฟยากๆก็จริงแต่ว่าผิดพลาดง่ายๆก็มีนะครับซึ่งบอกว่าทีมที่จะไปเป็นแชมป์จะดีเป็นหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับโกต้องดีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้บรรยากาศก็นะครับแมนซิตี้ก็ร้องเพลงกันเยอะครับ นี่ครับ พวกเขาได้แชมป์เอครับไม่พอชนะมือเต็ดไม่พอนะครับเป็นเพื่อนร่วมเมืองนะครับเกียรติศักดิ์ศรี พวกเขาเหลืออีกถ้วยเดียวนะครับจะได้สามแชมป์ใหญ่นะครับเทเบิลแชมป์นะครับซึ่งในภาษาบอลอังกฤษนั้นมีแค่ทีมเดียวคือทำได้คือแมนยูนะครับปี99นะครับ1999นะครับ ต้องรอดูครับว่าเป๊ปกับลูกทีม จะทำได้ไหมครับกับเทเบิลแชมป์ครับในสัปดาห์หน้านะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก